สวัสดีครับ อยู่กับผมฟัดนะครับ เราอยู่ใน map IShowSpeed Horror นะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลย เข้าดิเฮียเข้าดิ
เฮ้ย
เข้าดิ
ไหว
มา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วต้องทำอะไรวะ ทำงานเหรอ
ทำงานเอ้ย
เฮ้ย
นิ่งๆกัน
ไหนวะร้าน อ๋อ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออไอ้ฟ้าไอ้แบบที่มึงส่งมาให้กูเป็นร้านสะดวกซื้ออะ
อืม
ตามกูนึกถึงไอ้แบบนั้นเลยว่ะ
อะไรวะ
แบบดูแลปั๊มน้ำมัน
Kung Fu Fighter
กังฟูไฟติ้งตึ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 ง
อ๋อประตู มีโดดอุ้ย
อุ้ยเช็ดเค
ตกใจคุยเลย น่ากลัวไงวะผีเลโก้
โอ้ แล้ว
เปลี่ยนชุดดี
ดูเพลง
ไหนชุดไหน
นี่เปลี่ยนก่อนไม่เปลี่ยน
เท่ป่าวะ
อย่าเพิ่งเจ๊ก
อ๋อเฮีย cutscene
ปฏิเปลี่ยนชุดดิ
ใครมาไปกดตู้วะ
มันก็ตู้เปลี่ยนชุดไม่รู้เหรอ
เปลี่ยนชุดเหรอวะ
เออ มึงคิดว่าเปลี่ยนฉากไง
แอบเลยไปชุดกูเห็นอยู่
นี่คืออะไรวะ
มึงก็มาลองมาดูหัวที่เก้าอี้ดิมันจะนั่งยังไง
นาฬิกา แล้วก็หยิบมาดูซ่วม
ทำความสะอาด มึงทำเลยเพื่อน
มาดูซ่วมพังเจอร์แมนเลย
กูทำเอง กูทำเอง กูอยากเด่น
มาดูซ่วมพังเจอร์แมน
ไม่เสื้อพ่อไงไม่กวาดเลยควาย
กูต้องกวาดหลังร้านด้วยสินะ
หูไม่สกปรกจังวะ อะไรคือโบรวะ
โบรก็แปลว่าไม่กาดไม่กราดนะ
อ๋อเหี้ยสัตว์เอ้ย
บลู
กูมันเขียนว่าโบรอะ
บร
บลูขอตั้งโล
เฮ้ยกูอันนี้กูไม่ได้ขี้โม้นะเว้ย
Pakim
เราทำความสะอาดเหรอ เกมแม่งคุ้นๆว่ะ เหมือนกูเคยเล่นยังไงไม่รู้
ปั๊มน้ำมันปะ
ผมก็เคยเล่นว่ะ
เอ๊ะถ้าปั๊มน้ำมันมึงเป๊ะเลย
ทำไมหน้ากากนี่มันคุ้นๆวะเพื่อน
อย่าไปกดมันไอ้เกิดเลย
ไอ้จำสแกนทั้งหมดอ่ะ อ๋อ เฮ้ยกูมี20อะแต่มันแค่13เองนะเพื่อน
แล้วมันจ่ายนะ
พวกมึงไม่กวาดในห้องที่เอาไม้กวาดกันเลยเหรอวะไม่มีคราบขี้อะใครอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
มึงก็กวาดดิเพื่อน ใครเห็นก็กวาดดิ มึงเห็นทำไมมึงไม่กวาดอ่ะ
กูเพิ่งเห็น
อะไรรอลูกค้าใช่ไหม
ใช่ แล้วรูปอ่านยังเนี่ย
ภาษาอ่านแล้วอ่านแล้ว
เพลงโคตรแบบคลาสสิกเซเว่นอีเลเว่น
เฮ้ยดิกสิทธิ์ไอ้นี่ดิกสิทธิ์
สิทธิ์ที่อะไรไม่ได้ไม่ได้ <laughs> สวยสวยปิดปิด ให้บริการลูกค้าครับ
คุยเลยคุยเลย
มึงคุยทำไมมึงก็ไปเลือกของมาจ่ายตังค์ดิวะ รู้แซนเนี่ย มันบอกว่าอะไรวะกูอ่านไม่ออก
จะได้ว่า
มันบอกว่าอะไร
ตืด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 
ทำไมกูเห็นหน้ากากนั้นเป็นหน้ากากโดเรมอนวะ
มึงเชื่อปะกูเห็นเซเว่นเอเลเว่นแปะอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหนอะ
แต่
อย่าให้ลิขสิทธิ์
ของเรามันไม่ใช่เซเว่นอะมันไม่มีป้ายเซเว่นอยู่ด้านบน
KFC เฮีย มึงเงียบกันทำไมเนี่ย อะไรอ่ะมันมาอ่านว่าอะไรวะเพื่อนกูอ่านไม่ออก
Restock
restock อ๋อ
ที่นอนหรือศพใครวะเนี่ย
จะรู้ว่าท่านไหมเนี่ย
หนัง
หนังหมา
เขาเรียก
DVD ตอนใหม่
ผิวกายมนุษย์ไอ้ควาย
อ๋อ
ผิวกายน้องฟ้าปะ
เฮ้ย
อยู่ไหนกันโอเค
ถ้ากู jump scare ออจะเป็นไงวะ
ยา
ตาดีอ่ะ
คิดดิ
โอ้มัน400 โล
ทำไมของกูแค่13มาเพื่อน มึงทำอะไรกันเนี่ย
กู
สำรวจเสียงรบกวนทีอ่ะ
Investigation Noise มึงไปเสียงเสียงมั้ง
อี
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยมายืน
Invisible เปิดกูกลัว
ฮัลโหล
รวมกันยืนรวมกันยืนรวมกันเช็คโทรศัพท์
อย่ามึงยืนแล้วกันอย่าเนี่ยอย่าเป็นแบบหนังผี
เอออย่าบังอย่าบังเช็คอย่าบัง
อย่าทำเหมือนหนังผีอย่าทำเหมือน
ฮัลโหล อุ้ย
ฮ่า เชี่ยอะไรเนี่ย กูเปิดเสียงเกมปะเนี่ย
เฮ้ยแล้วลูกค้ามา
กูเปิดเสียงเกมอยู่เนี่ยเว้ย
ไอ IShowSpeed ไอ้เหี้ย เฮ้ย
กูได้ยินเฮ้ยขาวแม่ง
ลูกค้าตำรวจเนี่ย ลูกค้านักคุณ
ก็ไม่ปกติแล้วเว้ย
เฮ้ย
ให้บริการ บอกว่าอะไร
เราว่าคุณอยู่คนเดียวไหม
Are you alone here แล้วพวกมึง
คุณอยู่คนเดียวแล้วกูยืนกัน3คนนี่คืออะไรวะ
หน้าแอมนอตหน้าไอวิน
น่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว
หมายความว่าไงวะ
I don't like อะไรอะ
ฉันไม่เชื่อคุณโกหกเว้ย
โอ้โหขี้มึงยืน3คนเนี่ยคืออะไรวะ
กูไม่ได้โกหก
เพราะอะไรวะ เดินตามมันไปดิ
หรือบอกว่าไปได้เนอะ
นี่ผีเลโก้ไม่น่ากลัวตรงไหนวะ
อ้าว
ว้าไปเลยวะ
เคลื่อนย้ายแบบ
ทิ้งขยะทิ้งขยะทิ้งขยะ
เคลื่อนย้ายพริบตาวะชิดเข้
ทิ้งยะทิ้งยะ
ทิ้งขยะทิ้งไอ้ฟาส กูจะแฮกอะกูหยิบจากตรงนี้ได้อะ เฮ้ยไม่ต้อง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 
อะไรวะ
กูหยิบจากตรงนั้นได้ ต้องเข้าก็ได้กูหยิบจากตรงนั้นก็ได้ทำไมวะ
ฟ้ามึงเดินมาตัดหน้ากูตลอดเลย
มันเดินตัดหน้าชอบตัดไปเลยนี่เนี่ยเจ้าของฉันขี้ขัดเลย
เจ๊งมึงก็อยู่ในถังขยะมึงติดเหรอ โชคดีเพื่อน
อยู่ในนั้น
กูไม่ได้กินหรอก
ไม่
เดี๋ยวมึงจะปิดทำไมวะ
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้หนุ่มซุยไม้อะ
รอลูกค้าใช่ไหม
อุ้ยชิดแม่
พ่อมึงนะ
ยกใจ
มึงก็เปิดเสียงดังจังเนาะ
เฮ้ย ไอ้ตีมาตายมึงไอ้เหี้ย
อุ้ย
มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย
มันไม่ได้น่ากลัวหรอก
ไม่รู้
ไอ้เฮียจอห์นวิก
แต่มันมึงเอาคนที่ตกใจมาเล่นนะ
นั่นไม่ใช่จานวิกไอ้เหี้ย จะบี้
เฮ้ย จอร์ดิกเอ้ยทุย
มึงยืนอะไรตรงมันอะ
รู้ไหมว่าเราเสียแล้วนะเว้ย
ตะลุงตามหาหมาเหรอ
มีอยู่3ตัวลุง
ไอ้นี่ก็ยืนบังบังหรือตบล่วงเลยเว้ย
เฮ้ยสองดีวะ
จัด
สองกูม้ากูเป็นม้า
พ่อ ปิดไม้
คือเป็นเทวดาตกสวรรค์
กูเทพผู้ถูกลืมเนี่ย
เทพีอะไรมึงก็เป็นแค่มนุษย์โง่ๆใส่เสื้อยีนเบอร์คนอื่นไม่มีของตัวเอง
เทเพีย ไอสกิบิดี้ ช่วยกูด้วยดอบดอบ
พระเจ้าอัน นี้คืออะไรวะสุดยอดฉุกเฉินคืออะไรวะ
อย่าทุกข์ใจ
โอเค jump scare ทุกคน เอา jump scare อ๋อเท่าไหร่วะ
อะไรอะ เอาความสะอาดชักโครกสกูบีดีดอมดอมมันต้องมีแน่
โอเค เ
กูหมด
เว้ย
อ
โอไปกับไอ้นั่นแล้วว่าอีหมวดแบบจูจิสึเชียร์กัน
แป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรวะ39ทำไมกูเห็นเป็น13วะ
อ๋อเหรอ
อยากว่าวิธีชนะเกมเนี้ย มึงหาเสื้อของโรนัลโดไปให้มันจบเกมเลย
ยัง
เว้ย
ก็อยู่ที่ตัวมันเปล่าวะ
นั่นมันเสื้อของมันเลยมั้ง
อย่า spoil อ่ะ
ป่ะกูไม่เคยเล่นกูพูดเล่นด้วยซ้ำ
โอ้ย เครียดว่ะ
โอ้ โล เลิฟ
เลิฟบี้
ลี่ เฮีย
สเลบี้
Very
very easy guy
I again very lovely
Alright well I will be coming back here
อะไรแกโกหก
เดี๋ยวจะกลับมาภายหลัง
I always is come back
มึงติดหนี้กู เหรอ
ฮะมึงติดหนี้ <laughs> มึงติดหนี้ร้านเหรอมึงซื้อมาม่าไม่จ่ายเหรอ
เหมือนเกมนั่นเลยวะไอเกมของค่ายชีระอาร์ตอะ
อืม
ไอเกมที่แบบว่า
เทเคเทเค
ไม่จะยืนบังกันได้ปะ
อ่ะกูยืนนี่ก็ได้มันไม่ปลอดภัยเฮีย
ไปอะไรแค่คุยเออแค่อยู่ในร้านนี้
อย่ามาสิงกู
โทรหาตำรวจโทรทำไมวะ
แค่อยู่ในร้านนี้มันก็ไม่ปลอดภัยแล้วปะวะ
โทรหาตำรวจทำไมวะกูจะแค่ IShowSpeed ตัวเดียวเองเลย
มึงตัดไฟประตูอะนั่นแหละ แล้วมึงเอากุญแจ
เฮ้ย
ไปปิด
เดี๋ยวกูเพิ่งเห็นมันมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
กูตกใจหัวข้างๆเลยกูเชลกาแฟอะไรเงี้ย
ปัญญาอ่อนเนี่ย
อ่ะกูมึงทิ้งกูอยู่เคาน์เตอร์คนเดียวเนี่ย
สวัสดีเราตำรวจ
เออไปงั้นก่อนเถอะ
สวัสดีเราตำรวจมีอะไรให้ดูแล
ไอ้เจ๊เก้
IShowSpeed my
ไอโชมีด
stalking มี
stalker หรือเปล่าเฮีย stalking เฮียอะไร
stalking เว้ยมึงอ่านไม่ออกมึงจะมาเถียงเว้ย
เออไอ้เหี้ยอะคืออะไรวะ
นายแย่
หน้าไอ้วิน
นายไอ้แค่ไอ้อ๋อบอกว่าเราขี้โม้ไหนไม่มีเว้ย
เฮ้ยอุ้ยนี่กูนึกว่า IShowSpeed วิ่งมา
มันเห่าด้วยเว้ย
เฮ้ยกูมองกูนึกว่าเสื้อเบรมจอของเชลสกี้เฮีย
เหมือนกันเลยอะ
มันไม่ใช่เสื้อเดียวกัน แบน
กูคิดว่าใช่เพราะว่ามันสีเหมือนกันในตรงเสื้อมันขาวใช่ปะล่ะ
อือฮึ
ตูดก็ดำ
พ่อมึงอะ
อ่า
ไอ้เหี้ยบองเนี่ย
ทำไมมันคือพูดที่อะไร
ถามพ่อคุณดู
อะไรมิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์อะไรมิสซิสหรือมิสเตอร์
<sighs>
มิสเตอร์ตด
เลีย
มาแป๊บเดียวเนี่ย
Say goodbye
เฮ้ยกูเจอห้องลับเฮ้ยกูติดไอ้เหี้ยไม่ใช่ห้องลับกูติด
ไอ้วาย
อะไรวะมีคำเขียนอะ
คืออะไรเฮ้ย
ไอ
I'm coming for you
แอะ
โอ้ชิตโด
ไฟดับวะเย็ดเค
มันบอกว่าให้เราไปทำคัดเอาเลย
กระดาวกระดาว
ใครไปไปชุบ
กูไปไม่ต้อง
ไปเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็ดโดไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ยโคพากูมั่ว
มือปากบู
เฮ้ยมึงเปิดประตูกูไม่อยากอยู่ข้างนอกเร็ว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 มึงเปิดดิ
ขวาง
คัดเอาอย่างไรกูตายเจ็กไปแล้วกันปลอดภัยดี
เร็วไอ้เจ็ดโด
ปึ้มปรึม โดยเฮีย คือเราเอากูมีไฟแช็กก่อนเพื่อน
I need อะไรวะ I need the medic
พยายามซ่ อมกล่องฟิล กูนึกว่า Dead by Daylight ไอ้เหี้ย
medic medic medic
เอ๊ะกูปีนบันไดลัดไปได้วะ
คืออะไรวะ
ฮะเดี๋ยวทำไม
Dead by Daylight เหรอ
เดี๋ยวนะ
มันวิ่งไม่ได้เหรอเกมน่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็มันมีแหละ
ทำไมมีไขควงวางอยู่เนี่ยไอเชอร์สปีดเลย
ไขควงกูมั้ง
ไอเชอร์สปีดเลย
ไอโชมีด
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยกูไม่อยากอยู่คนเดียวนะเว้ย อยู่ไหน
เฮีย ไม่ต้องฟาด
ไอ้เฮียกูกลัว
มึงเงียบๆมึงยืนนั่นแหละ
สัตว์เอ้ย
วิ่งเลยมึงทำอะไร
แม่ง
โอ้ยมาคุยไม่วิ่งมาเห่าพวกกูยาขัด
อ่ะกูไม่ขัดมันไม่ใช่99คืนนะเว้ย
มันทำได้
ทำไมกูได้ยินกูนึกว่าจะมีใบขึ้นมาเยอะวิ่งมาแทงเนี่ย
มันคือสปีดดีเฮีย
ไปปี แล้ว
ไหน
ไหนอะ
นิก
กี้
นิก
อย่าเหยียด
นิกกี้
ก็มันนิกจริงๆเนี่ย
ไม่เอาไม่มันจะเหยียดอย่าเหยียดซีพี
เนื้อยาเฮีย ยุงกัด นิกกี้เอ้ยนิกกี้นิกกี้
เฮียทำไมมายืนบักตรงนั้นแล้วเจ๊กไปพักมันดิ
นิกกี้มินา
มึงก็บักอ่ะกูนึกว่ากูบักคนเดียว
อีคัมมิ่งเขากำลัง
หึ
เขากำลังมา
มา
มาอะไร
ซ่อน
ซ่อนซ่อนซ่อนนี่กูจะขึ้นจากห้องลับจริงเลยมาซ่อนนี่มาซ่อนนี่
เฮียไอ้เจ๊กเปิดประตูเปิดประตู
เอามัน เร็วเร็วเปิดดิ ซ่อนซ่อนอะไรอ่ะซ่อนอะไรกูอยู่ได้
เปิดประตูอย่าบังกัน
กูไปแล้วเพื่อน
ก่อนละ โทษสามตัวมันได้ยังไงวะ
กูจริงๆกูไปห้องลับกูเห็นตอนที่กูทะลุเข้าไปอ่ะ
อย่า
อันนั้นซ่อนได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันซุยดีปิดไฟดูว่าใครเปิดอ่ะอย่า
มึงเปิดไปมกไว้หน้าไอ้โซสปีดแต่มันตบหน้ามึงอะ
กูนึกว่าเล่นแกนนี่ไอ้เหี้ย
มึงพูดไปแล้วมึงกลายร่างเป็นไฟแอร์ไฟอยู่เจซิน
ไอ้กูเล่นแกนนี่อยู่อะ
ขี้มาม่า ดู
กูเล่นแกนนี่อยู่
โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้นวะ หืม คุยว่าเคโทส เขียนรถตำรวจเหรอ
ชื่อ
อะไรอะ จบแล้ว
เห็นจอกูปะ
นี่ไม่ใช่จุดจบที่มันไล่ให้ชสปีดออกไปฮะ
ดูจอกูดิ ยังกับกูซ่าไป
ต่อมาในวันนั้นจะคิดว่าเรากลับบ้านได้แล้วต่อมาอ๋อยังไม่ใช่จุดจบ อ้าวกูนึกว่าจบ
เอา
ภารกิจกลับบ้านยากตรงไหนวะ
เอายาก
กลับยังไงขึ้นรถบัสเหรอ
ยากตอนที่ไอเชอร์สปีดมันจะมาวิ่งไล่ไงไอ้เหี้ย
ยังไงวะอ๋อโหบ้านมันอยู่นี่เหรอมึงให้รถบัสไปส่งก็ได้มั้ง
ก็ว่าเราอยู่นี่เราเพิ่งลงรถบัสมา เฮ้ยรอกูด้วย รอกู
เฮ้ยเพื่อนมึงไอ้เหี้ย
ว้าย
เอาเหี้ยกูยืนกับไอเชอร์สปีดเลยเว้ย
เฮ้ย เพื่อน มึงโชคดีด้วย
ซื้อไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงไอ้เหี้ยกูได้กำลังกูได้กำลัง ทำอะไร ไอ้เหี้ยกูได้เดิน
ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยสปีด
เอ้ ย
ไอ้เหี้ยสปีดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย มิสเตอร์บีด
มึงใครเนี่ย เหี้ยเกมผีคุยเลยเนี่ย
เกมอีกเกียร์มิสเตอร์โด
ตัดต่อสวยดิกูชอบ
ดูภาษีไปแล้วเพื่อน
ไม่
สวยนะ
หลังจากกระโดดเพื่อความ ขอบคุณที่เล่น
สรุปกูดเอนดิ้งแค่นี้แหละ
<laughs> มากู ending ก็เหมือนฟ้าแหละ
ฮะอันนี้คือจบแล้วเหรอ
แม่ งนอนมันผับอยู่คนเดียวอะ
มาเพื่อน สำหรับวันนี้เราก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ กูจะพูดอะไรต่อวะ
โอ้โห
ไปช่างแม่งอะไปปิด